สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงลักขณา หิรัญ เป็นสูตินรีแพทย์นะคะ เชี่ยวชาญด้านสูตินรีแพทย์ค่ะ อาการก็จะมาด้วยเรื่องปวดเกร็ง ปวดบิดบิด เป็นพักๆ ปวดหน่วงๆที่ท้องทั้งสองข้าง แล้วก็ยังสามารถปวดร้าวลงขา แล้วก็ปวดหลังปวดเอวร่วมด้วย อาการอื่นๆก็จะมีเช่น มีปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ท้องอืดท้องเสียตามมาด้วยค่ะ สาเหตุของการปวดประจำเดือนเกิดจากเยื่อบุผนังมดลูกที่หลุดลอกจากการมีประจำเดือน มีการสร้างสารพรอสตาแกลนดินออกมากเกินไป สารพรอสตาแกลนดินเนี่ยจะทำให้มดลูกบีบรัดตัว แล้วก็หดเกร็ง เมื่อมดลูกบีบรัดตัวหดเกร็งมากๆ มดลูกก็จะขาดออกซิเจน การขาดออกซิเจนจะทำให้มดลูกปวด การปวดประจำเดือน เราอาจจะใช้ยาพื้นฐาน เช่นพาราเซตามอล หรือยาแก้ปวดเกร็งทั่วไป หรือยาตระกูล เอ็นเซด นะคะ ที่ออกฤทธิ์ลดพรอสตาแกลนดิน ส่วน เอ็นเซด นี่ก็จะมีตั้งแต่ออกฤทธิ์ธรรมดา หรือออกฤทธิ์เร็วก็ได้ค่ะ ที่เราจะใช้ การออกฤทธิ์เร็วเนี่ยมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเมื่อทานยาปุ๊บก็หายปวดเร็ว คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น การปวดประจำเดือนเราก็รักษาตามอาการ ถ้าเราไม่ใช้ยาเราก็ต้องประคบร้อนประคบอุ่นที่ท้องน้อยหรือที่หลังบริเวณที่ปวด หรือทานน้ำอุ่นๆ งดเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ สามารถออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะได้ แต่ถ้าการป้องกันการปวดประจำเดือนที่สม่ำเสมอนี่ควรจะออกกำลังกายสม่ำเสมอ มันจะช่วยลดอาการปวดท้องปวดประจำเดือนได้ค่ะ